และเป้าต่อไป ที่จะทำให้เราทุกคนปลื้ม ซึ่งก็คือ เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ด้วยตัวเลข 3,133 ล้าน 333,333 จบ
สาธุ
เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันในทะลุในทุกทุกเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ